สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า มาตามกันต่อกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจะวันจันทร์วันที่สองเดือนเก้าจะเดือน กันยายนจะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางนะช่อง YouTube ด้วยกันเราจะทุกคนทุกท่านที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเช่นเดียวกันเนาะ ก่อนสิไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่สองวันจันทร์มื้อนี้ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลของ วันศุกร์ที่ผ่านมากันก่อนจะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาจ้า วันที่สามสิบ เดือนแปดจ้าวันศุกร์ที่ผ่านมาลาวให้เด่นไปที่ห้ากับเก้าวิ่งลูด สำหรับผลนี่คือผ่านไปเนาะจ้า สำหรับผลจ้าหกตัวคือสามหนึ่งสองเจ็ดหกสี่จ้า สำหรับลางหกตัวคือสามหนึ่งลางทั่วไปสูตรสี่ตัวคือสองเจ็ดบรินี้จากสองเลยแล้วจะงวดก่อนสองนี่มา สองแปดแปดสองแปดสองสามงวดติดเนาะงวดนี้มาสองเจ็ด สำหรับสามตัวบนเจ็ดหกสี่ล่างอ่าสองตัวบนคือหกสี่ของเฮามีเก้าสี่มาหกสี่โอ้โหตัวเน้นเลยกับหัวเนาะ อ่าก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆนะจ๊ะสำหรับลาวพัฒนาของวันที่สามสิบจ้ะ ผ่านไปหนึ่งวันสำหรับวันจันทร์วันที่สองเดือนเก้ามื้อนี้แนวทางลาวพัฒนาถือว่าเป็นแนวทางใหม่ อ่าแนวทางวันแรกของเดือนเลยเนาะเดือนใหม่เนาะจ้ะ ปิดไปอีกเสาร์กับอาทิตย์มื้อนี้แนวทางสูตรสีเดินดีหรือบ่สีมาตามสูตรให้อีกหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นไปด้วยกันเนาะจ้ะเบิ่งไว้เป็นแนวทางจะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้ามีหลุดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะจ้ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนะจ๊ะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า วันจันทร์ถึงวันศุกร์หุ้นนิเคอิหุ้นห้างเซ็งจะหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์รอบปกติจะแนวทาง ฮานอยก็เจอกันทุกวันนะจ๊ะแนวทางรัฐบาลไทยของเฮาจ้ะ สำหรับรัฐบาลไทยเมื่อวานปัง เจ็ดงวดติดเต็มเต็มสำหรับรัฐบาลไทยของเฮาสูตรแรกเนาะโอ้โห ปัง เกินไปเนาะจ้ะเจ็ดงวดติดนะงวดหน้ารุ่นสูงงวดที่แปดจะสำหรับรัฐบาลไทยถ้าอยากพลาดกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งไว้เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่แอดจอยลงแนวทางใหม่ๆให้จ้า สำหรับลาวพัฒนาวันนี้ให้ไปที่เด่นศูนย์กับเก้า วิ่งรูดจ้ะ สายวิ่งสายรูดถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้จ้า เด่นวิ่งรูดอยู่สองตัวศูนย์กับเก้าสำหรับสูตรนี้ จับคู่ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก สำหรับศูนย์หกในรัฐบาลไทย บนเลยเนาะ สำหรับเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าจ้าเก้าศูนย์เก้าศูนย์นี่คือคู่เด่น เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ตามด้วยเก้าสี่ สำหรับ ตัวกันจ้าชุดกันอย่าลืมเบิ่งชุดกันด้วยเด้อจ้า ชุดกันสองสี่ สองห้า สองหกจ้า สำหรับสามตัวบนจ้าเก้าสองศูนย์ เก้าสี่สอง สองศูนย์สี่ อีกชุดจ้าเจ็ดเก้าศูนย์ สำหรับ ตัวเน้นจ้า ขอเน้นไปที่ เจ็ดเก้าศูนย์ กับ เก้าสองศูนย์ กันขอเน้นไปที่สองหก เด่นเก้าวิ่งรูดเก้าจ้าสุดเด่นของเฮาเน้นไปที่เก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าหนึ่งเก้าสองจ้า ศูนย์เน้นไปที่ศูนย์สอง ศูนย์สาม สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาวันจันทร์มื้อนี้ก็ตามนี้เลยจ้าลาวพัฒนาแอดจอยลงให้สองสูตรจะสูตร อ่าอีกสูตรแรกที่ลงให้นี่คือสิเป็นห้าอ่าลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวแล้วจะสูตรเม็ดเดียวนี่คือเด่นวิ่งลูดฟัน ตัวเดียวจ้าอ่าสำหรับสายวิ่งสายลูดของเฮานะจะถ้ามักถ้าชอบก็ลองพิจารณาเบิ่งได้จ้าอ่าลงให้สองสูตรเพื่อนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันเนาะจ้าอ่าสำหรับสูตรนี้ก็ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็ฝากนำไปพิจารณาอีกที่หนึ่งละกันเนาะจ้าเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามจ้ามื้อนี้ขอให้มาปังๆขอให้มาเด้งๆละกันเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าขอให้โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า